อรรถกถาอัคคัญญสูตร อัคคัญญสูตรมีคำขึ้นต้นว่า เอวัมเมสุตตัง ดังนี้ ในอัคคัญญสูตรนั้น มีการพรรณนาบทที่ยังมีเนื้อความไม่ชัด ดังต่อไปนี้ ในคำว่า ปุพพาราเม มิคารมาตุปสาเท นี้ มีอนุปุพพิกถาดังต่อไปนี้ ได้ยินว่า ในอดีตกาลในที่สุดแสนกัป อุบาสิกาคนหนึ่ง นิมนต์พระผู้มีพระภาคเจ้า พระนามว่าปทุมุตตระ แล้วถวายทานแก่ภิกษุสงฆ์100,000 มีพระพุทธเจ้าเป็นประธานแล้ว หมอบลงแทบบาทมูลของพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้ว ได้ตั้งความปรารถนาว่า ในอนาคตกาล ดิฉันจงได้เป็นอุปถายิกาผู้เลิศของพระพุทธเจ้าผู้เช่นกับพระองค์ อุบาสิกานั้นท่องเที่ยวไปในเทวโลกและมนุษยโลกตลอดแสนกัป แล้วได้ถือปฏิสนธิในครรภ์ของนางสุมนาเทวี ในเรือนของธนัญชัยเศรษฐี ผู้เป็นบุตรของเมณฑกะเศรษฐีในภัททิยนคร ในกาลของพระผู้มีพระภาคเจ้าของเราทั้งหลาย ในเวลาที่นางเกิดแล้ว หมู่ญาติได้ตั้งชื่อให้นางว่าวิสาขา นางวิสาขานั้นเมื่อใดที่พระผู้มีพระภาคเจ้าได้เสด็จไปยังเมืองภัททิยนคร เมื่อนั้น นางไปทำการต้อนรับพระผู้มีพระภาคเจ้า พร้อมด้วยเด็กหญิงอีก500 คน ในการได้เห็นพระผู้มีพระภาคเพียงครั้งแรกเท่านั้น นางก็ได้เป็นพระโสดาบัน ในกาลต่อมา นางได้ไปสู่เรือนของปุณณวัฒนะกุมารบุตรของมิคารเศรษฐีในเมืองสาวัตถี มิคารเศรษฐีตั้งนางไว้ในตำแหน่งมารดาในเรือนนั้น ฉะนั้นเขาจึงเรียกนางว่ามิคารมารดา ก็เมื่อนางไปสู่ตระกูลสามี บิดาให้นายช่างทำเครื่องประดับชื่อว่ามหาลดาปราสาท เพชร3 ทนาน แก้วมุกดา11 ทนาน แก้วประพาน22 ทนาน แก้วมณี33 ทนาน ได้ถึงการประกอบเข้าในเครื่องประดับนั้น เครื่องประดับนั้นได้สำเร็จลงด้วยรัตนะทั้งหลายเหล่านี้ดังกล่าวมานี้ และด้วยรัตนะ7สีเหล่าอื่นอีก เครื่องประดับนั้นสวมบนศีรษะ ย่อมย้อยคลุมจนจดหลังเท้า หญิงที่ทรงพลังช้างสาร5 เชือกได้เท่านั้นจึงจะสามารถทรงเครื่องประดับนั้นไว้ได้ ในกาลต่อมา นางวิสาขานั้นได้เป็นอุปถายิกาผู้เลิศของพระทศพล นางได้สละเครื่องประดับนั้นแล้ว ได้สร้างวิหารถวายพระผู้มีพระภาคด้วยทรัพย์9 โกฏแล้ว ได้สร้างปราสาทบนภูมิภาคประมาณกรีดหนึ่ง ปราสาทนั้น ประดับด้วยห้องพันห้องอย่างนี้คือ ที่พื้นชั้นบนมี500ห้อง ที่พื้นชั้นล่างก็มี500ห้อง นางคิดว่าปราสาทล้วนอย่างเดียวย่อมไม่งาม ดังนี้ จึงให้สร้างเรือน2ชั้น500หลัง ปราสาทเล็ก500หลัง ศาลายาว500หลัง แวดล้อมปราสาทนั้น การฉลองวิหารได้เสร็จสิ้นลงโดยใช้เวลา4 เดือน ขึ้นชื่อว่าการบริจาคทรัพย์ไว้ในพระพุทธศาสนาของหญิงอื่น เหมือนการบริจาคของนางวิสาขาผู้ดำรงอยู่ในภาวะความเป็นมาตุคามหามีไม่ การบริจาคทรัพย์ไว้ในพระพุทธศาสนาของชายอื่น เหมือนการบริจาคของอนาถปิณฑิกะเศรษฐี ผู้ดำรงอยู่ในความเป็นบุรุษก็หามีไม่ เพราะอนาถปิณฑิกะเศรษฐีนั้น สละทรัพย์54 โกฏ แล้วให้สร้างมหาวิหารชื่อว่าเชตวัน ในที่เช่นกับมหาวิหารของเมืองอนุราธบุรี ในด้านทักษิณของเมืองสาวัตถี นางวิสาขาได้สร้างวิหารชื่อว่าบุพพาราม ในที่เช่นกับวิหารของนางอุตตมเทวี ในด้านทิศประจีนแห่งเมืองสาวัตถี พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงอาศัยประทับอยู่ในเมืองสาวัตถี อยู่ประจำในวิหารทั้งสองนี้ ด้วยความวิเคราะห์ตระกูลทั้งสองเหล่านี้ ภายในพรรษาหนึ่ง ประทับอยู่ที่พระเชตวันวิหาร ภายในพรรษาหนึ่ง ประทับอยู่ในปุพพารามวิหาร ก็ในสมัยนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้าประทับอยู่ที่ปุพพาราม ด้วยเหตุนั้นท่านจึงกล่าวว่า ปุพพราเม มิคารมาตุปสาเท ดังนี้ บทว่า วาเสฏฐภารทวาชา ได้แก่ วาเสฏฐสามเณรและภารทวาชะสามเณร ด้วยสองบทว่า ภิกขูสุปริวสันติ ความว่า สามเณรทั้งสองอยู่ปริวาสอย่างเดียรถีย์ หาอยู่ปริวาสเพื่อพ้นอาบัติไม่ แต่สามเณรเหล่านั้น เพราะมีอายุยังไม่บริบูรณ์ จึงปรารถนาความเป็นภิกษุอยู่ เพราะฉะนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสว่า ภิกขุภาวัง อากังคมนา แท้จริง สามเณรแม้ทั้งสองเหล่านั้น เกิดในตระกูลพราหมณ์มหาศาลชื่ออุทธิจะ มีทรัพย์สมบัติฝ่ายละ40 โกฏ บรรลุถึงฝั่งแห่งไตรเพท ได้ฟังวาเสฏฐสูตรในมัชฌิมนิกาย ได้ถึงสรณะ ฟังเตวิชชาสูตรแล้ว ได้บรรพชา ในเวลานี้ปรารถนาความเป็นภิกษุจึงอยู่ปริวาส บทว่า อัปโภกาเส จังกมติ ความว่า พระผู้มีพระภาคทรงความด้วยพระรัศมีอันมีวรรณะหก ซึ่งแผ่ซ่านออกไปในกลางหาว เปรียบเหมือนทองคำอันมีค่าสูง11 ศอก ซึ่งบุคคลดึงมาด้วยเชือกยนต์ฉะนั้น เสด็จจงกรมไปไปมามา อยู่ที่เงาของปราสาทในส่วนทิศบุรพาของปราสาท ซึ่งติดต่อกัน กับทางด้านทิศอุดรและทิศทักษิณ บทว่า อนุจังกะมิสุ ความว่า สามเณรทั้งสองประคองอัญชลี น้อมสรีระลงแล้วจงกรมตามพระผู้มีพระภาค บทว่า วาเสฏฐังอมันเตสิ ความว่า วาเสฏฐะและภารทวาชะ สามเณรเหล่านั้น วาเสฏฐะสามเณรฉลาดกว่า ย่อมรู้ถึงเรื่องสิ่งที่ควรยึดถือเอา สิ่งที่ควรสละ ฉะนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสเรียกวาเสฏฐะสามเณรนั้นมา บทว่า ตุมเห ขวัฏฐะ ตัดบทเป็น ตุมเหโขอัฏฐะ บทว่า พรามณชัจจา ความว่าเป็นพราหมณ์โดยเชื้อชาติ บทว่า พรามณกุลีนา ความว่ามีตระกูล คือสมบูรณ์ด้วยตระกูลในหมู่พราหมณ์ บทว่า พรามณกุลา ความว่าจากตระกูลพราหมณ์ อธิบายว่า ละตระกูลพราหมณ์ซึ่งสมบูรณ์ด้วยโภคะเป็นต้น บทว่า ณอักโกสันติ ความว่า ย่อมไม่ด่าด้วยอักโกสวัตถุ10บทว่า ณปริภาสันติ ความว่า ย่อมไม่บริภาษด้วยการกล่าวถึงความเสื่อม ชีวิต มีวิธีต่างๆ พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงทราบว่า พราหมณ์ทั้งหลายย่อมด่า ย่อมบริภาษสามเณรเหล่านี้ ดังนี้แท้ จึงได้ตรัสถามด้วยประการฉนี้ ถามว่าเพราะเหตุไร พระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสถาม ตอบว่า พระองค์ทรงดำริว่า สามเณรเหล่านี้ เราไม่ถามจะไม่พูดขึ้นก่อน เมื่อเราไม่กล่าว ถ้อยคำก็จะไม่เกิดขึ้น ดังนี้ ฉะนั้น พระองค์จึงตรัสถามเพื่อให้ถ้อยคำตั้งขึ้น บทว่า ตักคะ เป็นนิบาตใช้ในคำอย่างเดียวกัน อธิบายว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ พราหมณ์ทั้งหลายย่อมด่า ย่อมบริภาษข้าพระองค์ทั้งสองโดยส่วนเดียวแท้ บทว่า อัตตรูปายะ ความว่าตามสมควรแก่ตน บทว่า ปริปุณณายะ ความว่า ที่ยกบทสระพยัญชนะมากล่าวบริบูรณ์ตามความชอบใจของตน บทว่า โน อปริปุณณายะ ความว่าที่ไม่หยุดอยู่ในระหว่าง กล่าวติดต่อไปตลอด ถามว่าก็เพราะเหตุไร พวกพราหมณ์จึงด่าสามเณรเหล่านี้ ตอบว่า เพราะไม่ตั้งอยู่ วงเล็บ ในฐานะของตน วงเล็บปิด สามเณรเหล่านี้เป็นบุตรของพราหมณ์ผู้เลิศ บรรลุถึงฝั่งไตรเพท มีชื่อเสียงปรากฏ ได้ยกย่องในระหว่างพราหมณ์ทั้งหลายในชมพูทวีป เพราะข้อที่สามเณรทั้งสองนั้นบวช บุตรของพราหมณ์อื่นเป็นอันมากก็ได้บวชตาม ลำดับนั้น พวกพราหมณ์ทั้งหลายคิดว่าเราทั้งหลายหมดที่พึ่งพาอาศัย ดังนี้ เพราะข้อที่ตนเองไม่มีที่พึ่งนี้เอง พบสามเณรเหล่านั้นที่ประตูบ้านก็ดี ภายในบ้านก็ดี จึงกล่าวว่า พวกท่านทำลายลัทธิของพราหมณ์ พวกท่านเป็นผู้ติดในรถ จึงท่องเที่ยวตามหลังสมณะโล้น ดังนี้เป็นต้น และกล่าวคำเป็นต้นว่า พราหมณ์เท่านั้นมีวรรณะประเสริฐสุด ดังนี้ อันมาในพระบาลีแล้วจึงด่า ถึงแม้เมื่อพราหมณ์เหล่านั้นจะพากันด่า สามเณรทั้งหลายก็ไม่ได้ทำความโกรธหรือความอาฆาต เพราะข้อที่ถูกพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสถาม จึงกราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ พวกพราหมณ์ทั้งหลายย่อมพากันด่า พากันบริภาษพวกข้าพระองค์ ดังนี้ ลำดับนั้น พระผู้มีพระภาคเจ้าเมื่อจะตรัสถามอาการ คือการด่าจึงตรัสถามว่า ก็เธอกล่าวว่าอย่างไร ดังนี้ สามเณรเหล่านั้น เมื่อจะกราบทูลอาการคือการด่า จึงกราบทูลว่า พรามนาพันเต ดังนี้เป็นต้น บรรดาบทเหล่านั้น บทว่า เศธโธวันโน ดังนี้ ความว่า พราหมณ์ทั้งหลายย่อมแสดงว่า พราหมณ์เท่านั้นเป็นวรรณะประเสริฐที่สุด ดังนี้ ในฐานะที่เป็นปรากฏแห่งชาติและโคตรเป็นต้น บทว่า หนา อัญเยวันนา ความว่า พราหมณ์ทั้งหลายย่อมกล่าวว่า วรรณะสามนอกนี้เลวทรามต่ำช้า ดังนี้ บทว่า สุโก แปลว่าขาว บทว่ากันโห แปลว่าดำ บทว่า สุชชันติ ความว่า พราหมณ์ทั้งหลายย่อมบริสุทธิ์ในฐานะมีชาติและโคตรเป็นต้นปรากฏ บทว่า พรหมุโนปุตตา ความว่า พราหมณ์ทั้งหลายเป็นบุตรของท้าวมหาพรหม บทว่า โอรสามุขโตชาตา ความว่าอยู่ในอก ออกจากปาก วงเล็บของท้าวมหาพรหม วงเล็บปิด อีกอย่างหนึ่ง ชื่อว่าเป็นโอรส เพราะอันท้าวมหาพรหมกระทำไว้ในอกแล้ว ให้เจริญแล้ว บทว่า พรหมชา ความว่าบังเกิดแล้วจากท้าวมหาพรหม บทว่า พรหมนิมิตตา ความว่า อันท้าวมหาพรหมเนรมิตขึ้น บทว่า พรหมทายาทา ความว่าเป็นทายาทของพระพรหม บทว่า หนมัทธวันนัง อัจชูปคตา ความว่า พวกท่านได้เป็นผู้เข้าถึงวรรณะที่เลว บทว่า มันทเกสมณะเก ความว่าพราหมณ์ทั้งหลายนินทา รังเกียจ จึงกล่าวหากล่าวหมายเอาความเป็นคนโล้น และความเป็นสมณะไม่ บทว่า อิเพ ได้แก่คหบดีทั้งหลาย บทว่า กันเห คือดำ บทว่า พันทู แปลว่าเป็นเผ่าพันธุ์ของมารดา คือเป็นฝักฝ่ายของมาร บทว่า ปาทาปัจเจ ความว่าผู้เป็นเหล่ากอแห่งพระบาทของท้าวมหาพรหม อธิบายว่า เกิดจากพระบาท คำว่าโว ในคำว่า ตัคคโว วาเสฏฐพรหมนาปรานัง อสรันตา เอวะมหังสุนี้เป็นเพียงนิบาต อีกอย่างหนึ่ง เป็นฉัฏฐีวิภัตติ อธิบายว่า พราหมณ์ทั้งหลายระลึกเรื่องเก่าของท่านไม่ได้ จึงกล่าวอย่างนั้น บทว่า โปรานัง ความว่า วงแห่งความประพฤติ ผู้อุบัติขึ้นในโลกที่รู้กันว่าเลิศเป็นของเก่า บทว่า อสรันตา แปลว่ารู้ไม่ได้ มีคำอธิบายที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ว่า ว่าเศรษฐะ พราหมณ์ทั้งหลายระลึกไม่ได้ รู้ไม่ได้ซึ่งการอุบัติขึ้นในโลก อันเป็นของเก่าของท่าน จึงพากันกล่าวอย่างนี้ คำว่า ทิสสันติโขปนะ ดังนี้เป็นต้น พระผู้มีพระภาคตรัสไว้เพื่อประโยชน์แก่การทำลายความเห็นของพราหมณ์เหล่านั้น บรรดาบทเหล่านั้น บทว่า พรามณิโย ความว่า นางพรามณีทั้งหลายที่พวกพราหมณ์นำมาสู่ตระกูลด้วยอำนาจอาวาหะมงคลและวิวาหะมงคล เพื่อประโยชน์แก่การได้บุตรก็ปรากฏอยู่ ก็โดยสมัยต่อมา นางพราหมณ์ทั้งหลายเหล่านั้นแล ก็เป็นหญิงมีฤดู อธิบายว่ามีฤดูเกิดขึ้น บทว่าคัพภินิโย แปลว่ามีครรภ์ บทว่า วิชายมานา แปลว่าคลอดบุตรและธิดาอยู่ บทว่าปายมานา ความว่าให้เด็กทารกดื่มน้ำนมอยู่ บทว่า โยนิชาวะสมานา ความว่าเป็นผู้เกิดแล้วโดยทางช่องคลอดของนางพรามณีทั้งหลายแท้ บทว่าเอวะมหังสุ ความว่าย่อมกล่าวอย่างนี้ ถามว่ากล่าวว่าอย่างไร ตอบว่า กล่าวว่าพราหมณ์เท่านั้นเป็นวรรณะประเสริฐที่สุด ละถึง เป็นทายาทของพระพรหม ถามว่า ก็ถ้าคำพูดของพราหมณ์เหล่านั้นพึงเป็นคำจริงแล้วไซร้ ท้องของนางพรามณีพึงเป็นอกของท้าวมหาพรหม ช่องคลอดของนางพรามณีก็พึงเป็นพระโอษฐ์ของท้าวมหาพรหมละสิ ตอบว่า ก็ข้อนั้นไม่พึงเห็นอย่างนั้น ด้วยเหตุนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสพระดำรัสเป็นต้นว่า เตจะพรหมานันเจวะ อัปภาจิกขันติดังนี้ พระผู้มีพระภาคเจ้า ตรัสมุขเฉทวาทะนี้ด้วยประสงค์ว่า ขอพราหมณ์ทั้งหลายอย่าได้เพื่อกล่าวว่า พวกเราอยู่ในพระอุระ ออกมาจากพระโอษฐ์ของท้าวมหาพรหมดังนี้ ด้วยพระดำรัสเพียงเท่านี้เพื่อจะทรงแสดงว่า วรรณะแม้ทั้งสี่ สมาทานประพฤติกุศลธรรมแท้จึงบริสุทธิ์ได้ ดังนี้อีก จึงตรัสว่า จัตตาโรเม วาเสฏฐะวันนาเป็นต้น บทว่า อกุศลสังขาตา ความว่า นับว่าเป็นอกุศลดังนี้ หรือเป็นส่วนแห่งอกุศล ในทุกๆบทก็นัยยะนี้ บทว่า ณอลมาริยา ความว่าไม่สามารถในความเป็นพระอริยะได้ บทว่า กัณหา แปลว่ามีปกติดำ บทว่า กัณหวิปากา ความว่าวิบากของธรรมเหล่านั้นดำ อธิบายว่าเป็นทุกข์ บทว่า ขัตเยปิเต ความว่า ธรรมเหล่านั้นมีอยู่แม้ในพระมหากษัตริย์ บทว่า เอกัจเจ ได้แก่ เอกสมึ ในทุกๆบทก็นัยยะนี้ บทว่า สักกาแปลว่า ขาว ด้วยภาวะที่หมดกิเลส บทว่า สุกกะวิปากา ความว่าแม้วิบากของธรรมเหล่านั้นเป็นของขาว อธิบายว่าให้ผลเป็นสุข บทว่า อุภยโพยกินเนสุ ความว่า รวมกันคือเจือปนกันในชนสองจำพวก ถามว่า ในชนสองจำพวกเหล่าไหน ตอบว่าในธรรมฝ่ายดำที่วิญญูชนติเตียนพวกหนึ่ง และในธรรมฝ่ายขาวที่วิญญูชนสรรเสริญพวกหนึ่ง ในบทว่า ยเทถะพรามนา เอวะมหังสุ นี้มีวินิจฉัยว่า พราหมณ์ทั้งหลายแม้ประพฤติในธรรมทั้งฝ่ายดำและฝ่ายขาวนั้น ย่อมกล่าวอย่างนี้ว่า พรามโนวะเศโธวันโน เป็นต้น หลายบทว่า ตังเนสังวิยูนาชานันติ ความว่า ชนผู้เป็นบัณฑิตในโลก ย่อมไม่ยินดี อธิบายว่าย่อมไม่สรรเสริญ ข้อนั้นเป็นเพราะเหตุไร ในคำว่า อิเมสันหิ วาเสฏฐาเป็นต้นนี้ มีความสังเขปดังนี้ หากมีคำถามว่า ท่านกล่าวคำว่า นานุชานันติ ดังนี้ไว้ เพราะเหตุไร พึงตอบว่า เพราะบรรดาวรรณะทั้งสี่เหล่านี้ วรรณะใดเป็นภิกษุผู้อรหันต์ ละถึง พ้นแล้วเพราะรู้โดยชอบ วรรณะนั้นย่อมปรากฏว่าเป็นเลิศกว่าวรรณะทั้งหลาย พราหมณ์เหล่านั้นหาเป็นเช่นนั้นไม่เลย ฉะนั้น บัณฑิตผู้รู้ทั้งหลายจึงไม่รับรองคำพูดของพราหมณ์เหล่านั้น